น้องวุ้นพากินพาเที่ยวมาแล้วจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดสับตะไคร้ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวอีกคือเก่าค่ะพี่น้องจ้าสำหรับวันนี้แม่น้องวุ้นก็พาพี่น้องเข้าครัวเหมือนเดิมค่ะพาเข้าครัวเฮ็ดอีหยังไปเบิ่งนำกันเลยค่ะพี่น้องจ้า จ้าพี่น้องจ้าสำหรับเมนูวันนี้เนาะค่ะเนาะเมนูวุ้นสิเฮ็ดก๋วยจั๊บญวนเนาะค่ะเนาะหรือว่าข้าวเปียกค่ะพี่น้องจ้าเส้นข้าวเปียกแม่น้องวุ้นก็ได้แช่น้ำไว้แล้วเด้อค่ะแช่น้ำทิ้งไว้สิบนาทีเนาะค่ะเนาะมื้อนี้สิเฮ็ดก๋วยจั๊บเครื่องเน้นๆเลยค่ะสิมีตีนไก่ค่ะรากผักชีทุบกระเทียมทุบค่ะพี่น้องจ้าถ้านี่ก็สิเป็นหมูค่ะพี่น้องจ้าหมูที่เหลือจากหมูกระทะเนาะค่ะเนาะแล้วก็มีฮอทดอกนิดนึงค่ะต้นหอมผักชีหั่นค่ะเครื่องปรุงก็สิมีผงชูรสรสดีน้ำตาลซอสหอยซอสฝาเขียวน้ำปูน้ำปลาไปละค่ะพี่น้องจ๋าไปค่ะไปลงมือเฮ็ดข้าวเปียกหรือว่าก๋วยจับยวนกันเลยค่ะพี่น้องจ๋า มาค่ะมาลงมือทำก๋วยจับยวนเนาะค่ะเนาะก๋วยจับยวนหรือว่าข้าวเปียกแม่น้องวุ้นสิใช้กระทะต้มเด้อค่ะเด้อพี่น้องสิได้เห็นชัดน้ำเนาะค่ะเนาะในการทำเนาะค่ะเนาะใช้กระทะต้มเอาน้ำใส่กระทะแล้วก็ข้างเตาค่ะให้น้ำเดือดจักหน้อยเฮาจังสิมาเริ่มเฮ็ดกันเลยเนาะค่ะเนาะเป็นหยังคือใส่กระทะเพราะว่ามันสิได้เห็นกันค่ะพี่น้องจ๋าถ้าหม้อมันสิสั้นขึ้นมันบ่ค่อยเห็นชัดปานใดเนาะค่ะเนาะมาค่ะลงมือทำกันเลยจ้า อันดับแรกแม่น้องวุ้นจะใส่ กระเทียมค่ะพี่น้องจ๋ากระเทียมนี่ทุบ ทุบพ่อแตกๆแล้วก็รากผักชีเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ใส่ตีนไก่ต้มลงไปเลยเลยค่ะเด้อ ตามด้วยรสดีค่ะ ผงปรุงรสนะคะ อันนี้ถ้วยหนึ่งสำหรับคนหนึ่งด้วยค่ะ ใส่รสดี ผงชูรสจ้ะ ซอสหอยค่ะ อันนี้แม่น้องวุ้นทำสำหรับทานคนหนึ่งนะคะ น้องปอว่ากินค่ะพี่น้องจ้าตามด้วยซอสฝาเขียวค่ะ ใส่ซีอิ๊วแดงนิดนึงให้มันมีสีสวยเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ยศเดียวด้วยค่ะ นี่ค่ะ ใส่ไอเครื่องปรุงลงไปแบบนี้กะต้มสักห้านาทีเนาะค่ะเนาะให้ตีนไก่เฮาสุกให้ตีนไก่เฮาเปื่อยนิดนึงเนาะค่ะเนาะกะต้มทิ้งไว้แบบนี้จักห้านาทีค่ะ ปิดฝาหม้อไว้เลยค่ะพี่น้องจ๋า ปิดหมาปิด <laughs> ปิดฝาหม้อไว้แบบนี้ค่ะ แล้วเราค่อยมาดูกันตอนตีนไก่เราสุกนะคะ นี่ค่ะพี่น้องจ๋ากะสิได้แบบนี้เนาะค่ะเนาะนี่ แม่น้องวุ้นต้มได้ประมาณห้านาทีแล้วค่ะตีนไก่ก็เริ่มสุกแล้วเนาะค่ะเนาะแต่ว่ายังบ่ทันเปื่อยดีปานใดเนาะค่ะเนาะขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่นี่ค่ะ เป็นหมูหมักนะคะ หมูหมักกับฮอทดอกที่เหลือจากกินไอหมูกระทะเนาะค่ะเนาะใส่ลงไปเลยจ้า นี่ค่ะ รอให้หมูสุกอีกนิดนึงเครื่องเน้นๆเลยนะคะ พี่น้องจ๋าเฮ็ดกินผู้เดียวค่ะพี่น้องจ๋าเพราะว่าน้องปอถามแล้วว่าบ่กินแม่น้องวุ้นก็เลยทำคนเดียวเพราะว่าไม่มีเมนูกับข้าวนะคะ เพราะว่าพอน้องวุ้นกับสร้างบ่อยู่พี่น้อง ก็เลยเฮ็ดก๋วยจั๊บญวนข้าวเปียกกินผู้เดียวเนาะค่ะเนาะรอให้หม้อเดือดอีกทีค่ะเฮาก็สิใส่เส้นก็สิเป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับการเฮ็ดก๋วยจั๊บญวนหรือว่าข้าวเปียกค่ะรอให้หม้อเดือดอีกสักเทียนึงเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะพี่น้องจ๋าผู้ใดมีอิหยังก็ใส่ลงไปได้เด้อค่ะเพราะว่าสิเป็นเนื้อหมูเนื้อไก่ฮอทดอกลูกชิ้นอิหยังก็ใส่ลงไปเนาะค่ะเนาะเฮามักใส่อิหยังเฮาก็เฮามักกินอิหยังก็ใส่อันนั้นล่ะค่ะพี่น้องจ๋า มาค่ะพี่น้องจ๋าตอนนี้ตีนไก่เฮาก็เปื่อยแล้วก็เนื้อของเฮาก็สุกดีแล้วเนาะค่ะเนาะแม่น้องวุ้นก็จะใส่นี่ค่ะ เส้นข้าวเปลือกที่เราล้างแช่น้ำไว้เนาะค่ะเนาะต้องแช่ไว้ประมาณสิบเด้อค่ะเด้อเพราะว่ามันเป็นเส้นข้าวเปลือกอบแห้งเนาะค่ะเนาะแม่น้องวุ้นก็ล้างแล้วก็แช่ไว้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะใส่ลงไปเลยจ้า สำหรับคนหนึ่งถ้วยหนึ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ที่นี่ก็ รอเส้นข้าวเปียกของเราอ่อนค่ะพี่น้องจ้า ถ้าน้ำหน่อยก็เติมน้ำเลยเด้อค่ะ คนค่ะพี่น้องจ้าให้เส้นอ่อนลงไปค่ะ ผู้ใดมักน้ำหลายก็เพิ่มน้ำเลยเด้อค่ะเด้อแต่ว่าของแม่น้องวุ้นเครื่องเน้นมากเลยค่ะพี่น้องจ้า เพราะว่ามันเหลืออยู่ในตู้เย็นเนาะค่ะเนาะพวกหมูพวกฮอทดอกอย่างนี้ค่ะ รออีกสักพักค่ะ เส้นของเรานี่ถ้าถ้าไม่แช่น้ำมันสิสุกยากเลยค่ะเด้อต้องแช่น้ำให้เส้นมันอ่อนจักหน่อยค่ะพี่น้องนี่ค่ะ เริ่มอ่อนแล้วค่ะ รอเส้นไอ้ก๋วยจั๊บเส้นข้าวเปียกของเฮาอ่อนจักหน่อยกะเป็นโอเคได้ค่ะใส่ต้นหอมผักชีก็คือจบค่ะพี่น้องจ๋าเริ่มอ่อนแล้วค่ะ มันกะสิอ่อนเร็วอยู่ดอกค่ะเพราะว่าเมนูก็แช่น้ำถิ่มไว้ประมาณสิบนาทีแล้วเนาะเครื่องเยอะมากเลยค่ะพี่น้องจ๋าใส่เครื่องเน้นๆเลย มาค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับก๋วยจั๊บญวนหรือว่าข้าวเปียกของมุนของแม่น้องวุ้นกะได้เป็นที่เรียบร้อยเนาะค่ะเนาะเส้นอ่อนเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องจ๋าขั้นตอนสุดท้ายแม่น้องวุ้นก็จะใส่ต้นหอมผักชีลงไปเลยจ้า นี่ค่ะก็เป็นเสร็จเรียบร้อยนะคะทำง่ายๆทำกินเองเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปแบบนี้กะปิดแก๊สแล้วก็ตักใส่ถ้วยเสิร์ฟลุงป้าน้าอากันเลยจ้า คนนิดนึงค่ะปิดแก๊สเลยค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเครื่องเน้นเน้นเครื่องเยอะๆเลยค่ะพี่น้องจ๋านี่ค่ะสำหรับก๋วยจั๊บญวนนะคะเนาะคุณนะ อืมน่าทานมากเลยค่ะพี่น้องจ๋าไปค่ะตักใส่ถาดเสิร์ฟลุงป้าน้าอากันเลยจ้าสำหรับก๋วยจั๊บญวนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้องจ๋าบางบางท่านบางจังหวัดก็เอิ้นข้าวเปียกเนาะค่ะเนาะแม่นวุ้นก็เอิ้นซุแนวละจ้าลางเทียก็เอิ้นก๋วยจั๊บลางเทียก็เอิ้นข้าวเปียกเส้นอ่อนดีดีค่ะพี่น้องจ๋าเส้นเหนียวนุ่มมากเลยนะคะไปค่ะเทใส่ถาดเสิร์ฟกันเลยจ้า มาค่ะพี่น้องจ๋าจานดาวเทียมถาดดาวเทียมคือเก่าละค่ะกินผู้เดียวอีหยังมาเฮ็ดถาดใหญ่เทเฮ็ดไปเฮ็ดมาเครื่องมันหลายมันก็ได้หลายเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ๋าเทลงเลยค่ะจวกอุ้ยเครื่องเน้นๆตีนไก่เนื้อหมูฮอทดอกค่ะพี่น้อง นี่ค่ะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับก๋วยจั๊บญวนนะคะข้าวเปียกโรยต้นหอมผักชีนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะพี่น้องโรยต้นหอมผักชีแล้วก็ตามด้วย นี่ค่ะพี่น้องจ๋ากระเทียมเจียวค่ะไม่ได้เจียวเองดอกค่ะซื้อมาตะโดนแล้วเนาะค่ะเป็นกระเทียมกระกระเทียมเจียวสำเร็จค่ะโรยกระเทียมเจียวสำเร็จลงไปเลยค่ะพี่น้อง มากหลายก็ใส่หลายค่ะ นี่ค่ะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยจ้ะพี่น้องจ๋าสำหรับก๋วยจั๊บญวนเส้นเหนียวเหนียวนุ่มๆนะคะพร้อมเสิร์ฟลุงป้านะอาแล้วค่ะไปค่ะไปกินน้ำกันเลยจ้าบาทนี้ค่ะพี่น้องจ๋าถาดบักไงบักยักเลยค่ะพร้อมเสิร์ฟจ้า จ้าพี่น้องจ้าสำหรับเมนูวันนี้ของแม่น้องวุ้นก็เสร็จเรียบร้อยนะคะเมนูวุ้นต้มก๋วยจั๊บญวนหรือว่าข้าวเปียกค่ะทำหนึ่งถ้วยกินหนึ่งคนนะคะเนาะพี่น้องจ้าเพราะว่าน้องปอบ่กินน้ำเนาะค่ะเนาะสำหรับมื้อนี้เมนูวุ้นก็ได้เฮ็ดข้าวเปียกหรือว่าก๋วยจั๊บญวนมาสุพีสุน้องกินกันนะคะเด้อจังใดก็อย่าลืมแวะเวียนเข้ามาให้กำลังใจเมนูวุ้นกันได้ค่ะสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะเนาะเมนูง่ายๆค่ะพี่น้องจ๋าทำเองกินเองค่ะอย่าลืมนะคะพี่น้องจ๋าแวะเวียนเข้ามาให้กำลังใจแม่น้องวุ้นได้แวะเวียนเข้ามาแล้วอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ๊งกิ๊ง ที่สำคัญลืมบ่ได้เลยค่ะพี่น้องจ๋ากดสับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะ พี่น้องจ๋าอย่าลืมแนะนำเมนูเข้ามาใต้คลิปนะคะ แนะนำเมนูกินโชว์แนะนำเมนูกับข้าวมากันได้นะคะ พี่น้องจ๋าสำหรับวันนี้แม่น้องวุ้นขอตัวลาไปก่อนค่ะพบพ้อกันใหม่ไลนาคลิปหน้าจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า บ๊ายบาย